แกะก่อน
ยังไม่กิน
เออ แกะนี่ แกะ แกะนี่ เห็นไหมมันยังมีอีกให้แกะเนี่ย แกะก่อน เออ เออ ตั้งใจแกะเลย เอ้ย แกะก่อนดิ แกะให้หมดก่อนแล้วค่อยกินทีเดียว เออ นี่ยังเหลืออยู่ นี่ไง นี่ไง เนี่ย เนี่ย เห็นปะ เนี่ย
ยังไม่กิน
แกะให้หมดก่อน เนี่ย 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 ไม่เอา ไม่เอาจานเดียวใส่จานเดียวพอ อ่ะ กินก็ได้กินก็ได้อ่ะ อร่อยปะ อร่อยปะที่ปอกเองอ่ะ อร่อยปะ เออ เอา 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 กินเปลือกด้วย เอา เอากัดเลยกัดเลย เนี่ยไข่ขาวพิมพ์ชอบกิน เออ เออ ได้ยัง เออ อร่อยปะ แกะ แกะให้หมดก่อน แกะเปลือก แกะเปลือก เออ เอามา ใส่นี่ ใส่นี่ นี่ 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 อันนี้ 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 ใส่อันนี้ เออ ใส่อันนี้ โอ้โห กินตุบ กินตึบเลย เอา อื้อหือ อื้อหือ
ปากคือ
ไปไหน นั่งกินดีๆ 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 ไม่ไปไม่ไป
นั่งกินนั่งกินนั่งกิน
ไม่ไป นั่งกินดีๆเดี๋ยวหกเออนั่งกินดีๆ
ก็นั่งอยู่นี่ไม่มีใคร
นั่งกินดีๆ นั่งกินดีๆ
แรกมีเปลือกแล้ว
เอาเปลือกออกก่อนนี่ เอาเปลือกออก เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เนี่ย เนี่ย เออ เอาเปลือกออกก่อน เนี่ย เห็นไหม เออ นี่ไง กินทางนี้ เออ เออ เยอะเลย โอ้โห หก เลอะ เลอะ เลอะเลย อร่อยไหมครับ เออ เอาเปลือกออกก่อน เอาเปลือกออกด้วยเนี่ย ระวังไข่มันตกนะ นี่ เอาไข่แดง เอาไข่แดงไปกินอะ อืม อร่อยไหมไข่แดงมันจะมันๆใช่ไหม ใช่ไหม แล้วไข่ขาวมันจะจืดๆใช่ไหม อ้าวปาดปัดมือปัดมือ ปัดมือ <laughs> พิมจะมาดูกับแม่เหรอแม่ถ่ายอะไรเหรอพิมปัดมือก่อน พิมปัดมือก่อน เออปัดมือปัดมือนั่งก่อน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 เดี๋ยวกินน้ำก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน bye bye ก่อน bye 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 ดิ จุ๊บด้วย